สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้นะคะพี่จอยจะพามาเก็บพริกแล้วก็ พืชผัก ที่อยู่สวนครัวรอบๆสวนพี่จอยไปทำกับข้าวนะคะ เพื่อให้เห็นว่าการที่เรามีพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเองอยู่รอบๆบริเวณสวนหรือว่าที่ใกล้ๆกับ บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยนะคะ ก็สามารถทำให้เรา ประหยัด รายจ่ายในส่วนของการจับจ่ายซื้อหา พืชผักสวนครัวไปได้เยอะมาก แล้วก็ให้ความปลอดภัยกับตัวของเราเองด้วยนะคะทุกคน ไปดูกันนะคะ วันนี้ว่าพี่จอยมีเก็บอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเราก็มาเก็บพริกกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าพริกสุกเยอะมากเลย นี่คือแค่ต้นนี้ที่พี่จอยเก็บก็ได้เยอะนะคะ แต่ที่สวนพี่จอยมีหลายๆต้นนะคะ อยู่แทบจะบริเวณรอบๆสวนเลยนะคะ เดินไปตรงมุมไหนก็จะมีพริกนะคะ จะมากหรือน้อยแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าที่สวนจะมีต้นพริกงอกไว้เยอะเลย เนื่องจากว่าเมล็ดเขาร่วงไว้หรือแล้วก็อาจจะมีนกนะคะ กินแล้วก็ถ่ายลงก็จะมีต้นพริกขึ้นมาเยอะ พี่จอยก็จะเขาขึ้นมาก็จะปล่อยให้เขาโตไว้นะคะ จะมีอยู่บริเวณรอบๆเลยค่ะ แค่เก็บพริกต้นนี้ก็ใช้เวลาในการเก็บนานอยู่นะคะ เก็บเฉพาะพริกต้นนี้ต้นเดียวก็ ใช้ไปทำกับข้าวทำเครื่องแกงได้ประมาณ 2-3 ครกนะคะ หลังจากเก็บพริกแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานบ้านก็เยอะมาก แล้วก็ มีให้กินตลอดทั้งปีด้วยนะคะ หลังจากเราเก็บ คือแทบจะไม่ต้องเราเก็บไปแล้ว เราก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยหรือว่าให้น้ำเขา ก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไป ลงทุนอะไรกับเขามากมายเลย เพียงแต่ว่าเราก็ตกแต่งอย่าให้เขารกจนเกินไป แล้วก็เขาก็ ถ้าเขาเราช่วงไหนที่เราไม่ได้ทำกับข้าวหรือว่าอะไรมีเยอะเกินนะคะ เราก็ไปเด็ดหรือว่าไปตัดต้นเขาทิ้งนะคะ ยอดเขาทิ้ง เพราะว่าอย่างนั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ ผักหวานเขาก็จะไม่แตกยอดอ่อนให้เราได้กินค่ะ แต่ถ้าเราไป ตัดแต่งเขาบ่อยๆ เขาก็จะมียอดออกมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็สามารถนำไปทำกับข้าวได้เรื่อยๆนะคะ เอาไปผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย เอาไปแกงเลียง เอาไปต้มจืดก็อร่อยค่ะ หรือจะผัดไข่เจียวก็อร่อยค่ะทุกคนผัดกับไข่นะคะ ไม่ใช่ผัดใส่ไข่เจียว แต่ว่าเราไปหั่นๆแล้วก็เอาซอยใส่ในไข่เจียวก็อร่อยค่ะทุกคนทำได้หมดเลยค่ะ พี่จอยใช้ทำกับข้าวเป็นประจำเลย เพราะว่ามันประหยัดแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วก็มั่นใจในการที่จะ รับประทานหรือว่าในการที่เราจะนำอะไรเข้าไปในร่างกายของเราเรามั่นใจเลยว่าปลอดภัย 100% แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราปลูกเองเรารู้ว่ามันไม่มีสารเคมีแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะต้นเขาก็ไม่ได้สูง เพราะเราต้องตัดแต่งค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับต้นไม้ต้นอื่นจากต้นไม้โตใต้ต้นเราก็สามารถปลูกผักหวานไว้แซมๆไว้กินได้นะคะ ทุกคนนี่ก็อยู่ใต้ต้นน้อยหน่าด้วยนะคะ วันนี้พี่จอยก็เก็บได้มาประมาณนี้แค่มุมเดียวนะคะ พี่จอยก็มีหลายมุมเหมือนกันนะคะ ผักหวานก็มีทั่วสวนเหมือนกันนะคะ รอบๆสวนของพี่จอยก็มีพืชผักเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้พี่จอยพาไปเก็บไม่กี่อย่างเองนะคะ ทุกคน แล้วนี่เราก็ไปตัดมะเขือพวงกันนะคะ มะเขือพวงก็ไม่ได้ปลูกค่ะ น้องนกค่ะมาปลูกให้ ก็เลยตัดแต่งแล้วก็ดูแลเขาหน่อย มะเขือพวงก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยค่ะ พี่จอยไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรให้เขาเลยนะคะ แต่น้ำอ่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับก๊อกน้ำที่พี่จอยใช้รดต้นไม้ในสวนนะคะ น้ำอ่ะเขาอาจจะได้บ้าง แต่ว่าปุ๋ยไม่เลย เพราะเขาไม่ได้อยู่ติดกับต้นไม้ใหญ่อะไร เพราะฉะนั้นบริเวณนี้พี่จอยจะไม่มีปุ๋ยให้ก็เลยมะเขือพวง บางครั้งก็กินไม่ทันนะคะ พี่จอยก็จะตัดทิ้งค่ะ หรือไม่ก็เอาไปฝากให้แม่ที่ บ้านข้างในนะคะ ได้ทำกับข้าว มีติดดอกตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ มะเขือพวงก็ทำกับข้าวได้หลายอย่างค่ะ ส่วนมากพี่จอยก็จะเอาไปแกงกับเนื้อ แกงกะทิลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็เอาไปต้มแล้วก็โขลกเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ เป็นน้ำพริกมะเขือนะคะ จิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ ถ้าช่วงไหนที่เขาแก่เยอะหรือว่าต้นเขาเริ่มจะสูงแล้วก็ กิ่งก้านเขาเยอะเกินไปรบกวนนะคะ ของทางเดินหรือว่าเกะกะมากพี่เจก็จะตัดไม่ให้เขาโตค่ะ เราแต่งได้นะคะของพวกนี้ วันนี้ตัดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เอาไปทำกับข้าว เอาไปวันนี้กะว่าจะเอาไปแกงเนื้อค่ะ เสียงรถวิ่งตลอดเลย ส่วนพี่จอยติดกับถนนมากๆเลยค่ะทุกคน คลิปนี้พี่จอยก็จะมาพาทุกคนมา เก็บพืชผักสวนครัวรอบๆบ้านเพื่อแสดงให้เห็นว่า ถ้าเรามีพื้นที่ว่างบริเวณรอบๆบ้านนะคะ เราก็สามารถปลูกอะไรก็ได้ทุกอย่างเลยที่เราใช้ในครัวเรือน ก็จะเป็นการประหยัดรายจ่ายให้เราตรงส่วนนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะมะเขือพวงที่เก็บได้วันนี้ เยอะนะคะ แกงไม่หมดค่ะ แบ่งไว้ได้เลย ใส่ตู้เย็นนะคะ ส่วนพริกมุมนี้ก็เยอะแล้วก็สุกเยอะมากแล้วค่ะ ก็ต้องเก็บเหมือนกัน คือเก็บแล้วก็ทำกับข้าวไม่หมด พี่จอยก็จะไปเด็ดเอาขั้วเขาออกนะคะ แล้วเอาไปแช่ล้างให้สะอาด แล้วให้สะเด็ดน้ำนะคะ พี่จอยก็เคยทำคลิปการเก็บพริกที่ว่าไว้เก็บไว้ได้เป็นปีๆนานๆนะคะ พี่จอยก็จะใช้วิธีนี้ละค่ะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในแช่ไว้ช่องฟรีซไว้กินช่วงที่ว่าช่วงนี้นะคะ เพราะว่าพริกรู้สึกว่าเขาจะเริ่มเฉาน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอด แล้วก็น้ำเยอะเกินจนพริกเขาแทบจะทนไม่ไหวแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าใบก็จะเริ่มมีน้อยแล้ว เขาช้ำน้ำมากเกินไป นี่คือพริกที่โดนน้องนกกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมนกเขาชอบกินพริกสุกสีแดงๆนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาไม่เผ็ดเหรอคะ ก็ยังงงเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะกับข้าววันนี้พี่จอยก็ได้จากรอบสวนหมดเลย มะเขือยาวก็ไม่ต้องซื้อค่ะที่ปลูกไว้ กับข้าวมื้อนี้พี่จอยก็ซื้อเพียงแค่เนื้อหมูอย่างเดียวนะคะ ส่วนอย่างอื่นหมูแล้วก็หอมกระเทียมค่ะ ส่วนอย่างอื่นเครื่องปรุงตะไคร้พี่จอยก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าปลูกหมดเลย อะไรที่เราปลูกได้ทำได้ปลูกเองหมด แต่หอมกระเทียมพี่จอยก็เคยลองปลูกแล้วนะคะ ปรากฏว่าที่บ้านแถวนี้นะคะ ดินก็ไม่ค่อยจะเป็นดินทรายแล้วก็ฝนลงบ่อยนะคะ เคยปลูกครั้งหนึ่งหอมแดงนะคะ ก็ได้กินอยู่แต่หลังจากนั้นพื้นที่มันมีจำกัดค่ะพี่จอย
พี่จอยก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหอมกระเทียมแล้วค่อยซื้อเอาดีกว่านะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บผลไม้มีมะละกอนะคะ ที่สวนแล้วก็เก็บถั่วพลูนะคะ ไปใช้แทนถั่วฝักยาวตำกับข้าวโพดค่ะ ก็อร่อยนะทุกคน พี่จอยก็เพิ่งรู้ว่าถั่วพลูเพิ่งเรานำมาตำแล้วนะคะ จะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็มันอร่อยด้วยค่ะ อร่อยกว่าถั่วฝักยาวด้วยนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ หลังจากนั้นก็เดินเข้าสวนนะคะเดินเข้าสวนเพื่อหาดูว่ามีน้อยหนาสุกหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าแก่จัดแล้วก็ต้องรีบตัดเลยค่ะ เพราะว่าปล่อยทิ้งไว้กลางคืนก็จะมีกระรอกนะคะ มาหาแทะกินหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเราปลูกใกล้ๆบ้านเราก็มีความสุขตอนเย็นๆนะคะ หลังจากทำกับข้าวแล้ว เราก็เดินลงสวนหาผักผลไม้ไปกินนะคะ ช่วยประหยัดรายจ่ายแล้วก็เป็นการกำจัดการที่เราจะซื้อผลไม้จากข้างนอกที่มันอาจจะมีสารเคมีปะปนเข้ามาสู่ร่างกายของเรานะคะ วันหลังพี่จอยจะพาทำคลิปการเพาะน้อยหนาเพื่อที่จะนำมาปลูกนะคะ คลิปต่อๆไปแต่ช่วงนี้แถวบ้านจะมีฝนตกเกือบทุกวันค่ะ จะทำอะไรไม่ค่อยจะได้เลยนะคะ อันนี้ก่อนฝนตก1วันนะคะ แต่ช่วงนี้ตกติดๆกันไปเลยค่ะหลายวัน น้อยหนาก็เก็บได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ เก็บได้วันนึงก็ประมาณสักครึ่งกิโลหรือว่า 4-5 ลูกเราก็ต้องเก็บไว้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่ได้เลยค่ะ โดนกระรอกแทะหมดเลย เมื่อก่อนพี่จอยจะปล่อยให้สุกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ เก็บก่อนเลยที่เขาจะสุกนะคะ